มาแล้วครับ เถ้าแก่ผ้าวันนี้ โอ้ ไปทางไหน ตรงนี้ป่ะ อ้าว
ของกันนู่นของก็อยู่นู่น
มาแล้วมาแล้ว ดี ซี เก้าห้า นี่ตรงนาบ้านบะกุงนาตะมัง เอาลูกน้องไปไหนนี่
เดี๋ยวตามมา
อ๋อรอลูกน้องครับเถ้าแก่มาก่อน บริการเองเลย กี่ไร่ตรงนี้
ตรงนี้ประมาณสามสิบมั้ง
โอ้สามสิบไร่เลยวันนี้ทีเดียวทีเดียว ทางวันทางวันนะ ดี ซี เก้าสาม จี รุ่นนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ครับ คูโบต้า น่าจะเป็นอุ้มประมาณตันสาม เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ก่อนมี ดี ซี เจ็ดสิบ กระสอบครับ นี่ก็เพิ่งออกใหม่ นี่น่าจะเข้าปีที่สองครับ มีกิจการของตัวเองครับเสียทัด กิจการ เศษผ้านะครับผ้าม้วนผ้าวนบริษัท เจ แอนด์ จี หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้เก้าไร่ บริเวณนี้ก็ ทั้งหมด สามสิบไร่ครับวันนี้อยู่แต่แถวนี้ที่เดียว โอ้น้ำไหลน้ำไหลน้ำแตกน้ำแตก เดิมๆครับคันนี้ ยังไม่โมตู้ครับ เสียทัดเสียทัด คนขับรถเกี่ยวเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์นะครับ ขับเป็นอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องดูต้องอ่านเกม เหยียบข้าวชาวนาให้ได้น้อยที่สุดครับ เพราะโซนเรา ทำแต่นาปีครับ กว่าจะได้เก็บเกี่ยวก็ แสนจะยากครับ นี่ก็อยู่ช่วงฤดู ท้ายๆแล้วครับช่วงท้ายแล้วช่วงท้ายเกี่ยวข้าวนะ ดูการเก็บมุมครับ แต่ก่อนนี่รถอุ้มนะ ต้องใช้คน นะครับจับกระสอบ ใช้รถไถลาก เก็บข้าวตามนา ทุกวันนี้เป็นรถดำแล้วครับ ใช้รถกระบะปิโตดำ มาชม ดี ซี เก้าสาม กันต่อครับ เกก็ มีธุรกิจผ้าเป็นของตัวเองครับช่วงนี้ก็ขับรถเกี่ยวเองครับ ทำหลายอย่างครับผม นะครับ ประสบการณ์ก็ไม่ธรรมดาครับเสียทัศน์นะครับ ขับรถเกี่ยวก็อย่างคล่องแคล่วครับผม ก็มาดูการทำงานนะครับ คูโบต้า เก้าสามนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปรถเกี่ยวคูโบต้าเท่าไหร่นะครับก็จะไม่ค่อยทราบรายละเอียดนะครับ ช่วงนี้ก็โซน บ้าน สุรินทร์บ้านเราฝั่งนี้โซนแถวบ้านผมนะ คูโบต้าเยอะครับช่วงเก็บงานนี่มีแต่คูโบต้าเลย รถใหญ่นี่มาแป๊บเดียวครับ นะครับก็กลับแล้วนะครับก็เหลือแต่คูโบต้านะครับ เก็บงานนะครับ ใครอยู่เก็บงานก็ได้เยอะอยู่นะครับ เอา นักเรียนนักเรียน นี่เรียนเทคนิคนั่นนี่ แต่หยุดเรียนสามอาทิตย์แล้วครับมาช่วยงานครับ ไม่ไปเรียนครับผมรักในอาชีพนี้แล้วครับตอนนี้ ฮะ เลิกเฮ้ย เซตมัง เอา ดูเก็บเกี่ยวข้าวล้มครับ โอ้ยังไปได้อยู่นะ ปกติครับ ยังจวดอยู่ เดิมๆยังไม่ได้มูครับนี่ ฟางก็จะอยู่ตรงกลางครับ สบายรถอัดฟางเลย เดี๋ยวมาดูคูโบต้ารุ่นนี้ เอ็ม ยู สี่เก้า รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ รุ่นล่าสุดเลยมั้งนี่เนาะมันจะมีรุ่น L แอล สี่เจ็ด แอล ห้าสิบ แต่ สี่เก้า ตัวนี้จะดูใหญ่นะ อืม เอ็ม ยู ทรงบึกบึน นี่แหละลากรถเกี่ยวมาครับ แพ็คคู่ครับคูโบต้า ทีมงานในวันนี้ไม่มีน้ำบ่วันนี้ไม่ได้ต้มบ่วันนี้
น้ำใน ยังได้ต้มพี่กนยังได้ต้มเลย
โอ้ยังไม่ได้ต้มเลยวันนี้
อืดยังไงไม่รู้หรอก
มันอืดบ่ สู้ไอ้ตัวสี่ห้าที่เกาะบูได้ไหม
แต่มันมันมันยังไงมันมันหนักเวลาไป นาน้ำมันจม นาไหนมีน้ำจมรู
นี่นะ
อืมมันหนัก
อ๋อมันหนัก อืมคนขับรถไถบอก เวลามีน้ำนี่มันหนัก ใช่น้ำหนักเยอะมันก็จมไวเนาะสี่เจ็ดสี่ห้ามันจะ
รุ่นนั้นไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจมหรอกรุ่นนี้จมเร็ว
คล่องตัว อืม
ดันแป๊บเดียวเองฟรีก็จมแล้ว
ความแรง แต่ตัวนี้เหมือนเหมือนเหมือนรอบมันจะไวเนาะว่าไหมรอบจะเร็วอืม
เพราะมันจับ มันหนักมันหนักด้วย
คนใช้เยอะไหมรุ่นนี้กะว่า
อืม
พอทราบ
ค่อยหรอกยังไม่ค่อยมีคนโอบ
อืม
ฮะ อะไรนะ
สี่ห้าสี่เจ็ดคนน่าจะใช้เยอะเนาะ
อืม แต่รุ่นนี้ยังไม่ค่อยมีคนโอบหรอกยังไม่ค่อยมีคนนะอืม
นี่นะ
นี่อยู่ ฮะ
อืมรุ่นนี้เหมือนไม่ค่อยมีคนเห็นนะ
นี่อยู่
หรือว่าคนใช้น้อยหรือเปล่าหรือว่าเป็นโซนนะครับ รถเกี่ยวนี่มีรถไถแบบเนี้ย ก็ สบายครับใช้ลากด้วยแล้วก็ใช้เปิดคันนาด้วย ไม่ต้องใช้คนใช้แรงเหนื่อยครับ นี่ก็คือสบายไปอีกแบบนะครับ แพ็คคู่ครับแพ็คคู่ เวลาถอยจะมีสัญญาณออดนะครับเวลาข้าวเต็มก็จะมีเสียงออดเตือนนะครับ ระบบ safety ครับ เอาเปิดทางเปิดทาง ไอ้หนุ่มรถไถ ไม่มีผานหลัง ไอ้ ตัวถ่วงด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ครับจะลื่นๆหน่อยนะครับ ดันง่ายครับคันเทนายังชื้นอยู่ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ